ลองสร้างประตู Nether ขึ้นมาค่ะทุกคน เฮ้ย ชาบูเข้าไปประตู Nether ชาบู เข้ามาออกมาออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้ ออกมาเร็ว น้องออกมาไหมอะชาบู <laughs> อย่า ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับช่อง umim Channel อีกแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะอยู่กับเกม Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด กันนะคะทุกคน วันนี้อิ่มจะพาทุกคนมาเอาชีวิตรอดกันเป็น อี พี ที่สามแล้ว เออ แต่ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงค่ะทุกคนก็คืออยากได้ map ใหม่ <laughs> ไม่รู้ทำไมคือแบบอยากละอยากได้แบบใหม่แบบอยากเริ่มต้นใหม่เพราะว่าอิ่มยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ Minecraft ใช่ไหมคะ ทีนี้อิ่มก็เลยลง map ใหม่ อิ่มอะก็เลยพยายามแบบสร้างสิ่งก่อสร้างอะไรมาเยอะแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่ายังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมากนะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาดูนะคะว่าอิ่มสร้างอะไรไปแล้วบ้างนะคะ ทุกคนนี่อ่ะมาถึงก็มืดเลย นี่ทุกคน ไอ้เจ้าตัวนี้นะคะ อิ่มตั้งชื่อว่าชาบูนะคะ น้องชาบู นี่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวค่อยมาเล่าประตู Nether กันนะคะทุกคน เพราะมันมีวีรกรรมที่แบบฮามากค่ะทุกคนก่อนอื่นก็เดี๋ยวนอนก่อน ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดติดตามช่อง umim Channel ด้วยนะ แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดอยากให้อิ่มทำอะไรเกี่ยวกับเกม Minecraft เอาชีวิตรอดนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะทุกคน อันดับแรกนะคะ นี่ประตู Nether นะคะ เนื่องจากว่าเอออิ่มดูคลิปของ Minecraft มานะคะ แบบไม่ว่าจะเป็นการเอาชีวิตรอดหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ เป็นคลิปที่แบบหาความรู้เข้าตัวเองอะทุกคน คืออิ่มก็อยากรู้ว่ามีอะไรเกี่ยวกับ Minecraft บ้างนะคะ ก็เลยลองสร้างประตู Nether ขึ้นมาค่ะทุกคน เฮ้ย ชาบูเข้าไปประตู Nether ชาบู เข้ามาออกมาออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้ ออกมาเร็ว น้องออกมาไหมอะชาบู <laughs> อย่า โอ้โห เปิดคลิปมาก็วุ่นวายเลย เข้าไป เข้าไป เข้าไปประตู โอเคทุกคน เราจะเสียชาบูไปซะละ นั่งอยู่เฉยๆเลยนะฮะ ทำไมเป็นหมาอย่างงี้ฮะ ทำไมชอบเดินไปนู่นไปนี่ เออ แต่มันก็ตามนิสัยน้องหมาเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราปล่อยชาบูไว้ตรงนี้นะคะ ทุกคน อ่ะก่อนอื่นก็เดี๋ยวมาดูตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มวัวนะคะ ทุกคนนี่เลี้ยงไว้เยอะเลย อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มแกะแยกสีเลยนะ แยกสีระหว่างขาวกับดำนะคะ ทุกคน หรือว่าโทนดำนั่นเองดู มีสีแบบสีเทา สีน้ำตาล <laughs> สีดำทำไมมาปนอยู่ตรงนี้ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเวลาให้อาหารเนี่ยน้องสามารถแบบเขาเรียกอะไรมาจูจีกันตรงตรงกลางตรงนี้ได้นะคะ ก็เลยแบบโผล่สีนี้ออกมานะคะ ทุกคน อ่า ต่อมานะคะนี่จะเป็นน้องไก่ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ enchant นะคะ พยายามสร้างพยายามหาข้อมูลอยู่นะทุกคน เคย enchant ไปแล้วแหละ แต่ว่าได้ของอะไรไม่รู้ แล้วทีนี้ก็ไป Nether ค่ะทุกคน ก็โดนพวกมอนใน Nether อะโดนโจมตีมาทุกคนก็หายสับสูญไปแล้วค่ะ ก็เศร้าใจนิดนึง โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นน้องหมูอุดๆนะคะทุกคน ทุกคนสงสัยไหมว่าเฮ้ย อันนี้คืออะไร หอคอยอะไรอย่างเงี้ย สงสัยใช่ไหม เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะ ตรงนี้นะคะ อิมจะทำเป็นบ้านนะคะ ทุกคน เป็นบ้าน เรียกว่าบ้านต้นไม้เลยนะ บ้านต้นไม้ขนาดใหญ่เลยนะคะ ทุกคน ตอนนี้กำลังสร้างอยู่ ตอนนี้เหลือแค่ตกแต่งเอาใบไม้อะไรมาใส่ข้างบนนะคะ แล้วก็เอากระจกทำเป็นห้องทำเป็นอะไรก็เดี๋ยวรอดูนะ อาจจะทำคลิปหน้านะคะ เพราะว่าตอนนี้อิมกำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่กำลังรวบรวมอุปกรณ์อยู่นะคะ ทุกคน หรือว่าอาจจะแบบท้ายคลิปอาจจะมาสร้างนิดหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูความคืบหน้าไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ทุกคน ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มืดน่ากลัวมาก <laughs> อ่ะตรงข้างหน้าตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นอ่าจุดที่เกิดมานะคะ ทุกคนก็คือเอาง่ายๆคือเรียกว่าสปอนช้างเอง ใบไม้ลอยได้ เออ มันมีบ้านบ้านบ้านไม้ปกตินี่แหละค่ะทุกคน เป็นบ้านที่แบบเกิดมาเป็นจุดสปอนช้างนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดใครเก่งเรื่อง Minecraft นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกอิมได้นะว่าตรงนี้มันมีอะไร ตรงนี้มันสามารถทำอะไรได้นะคะ ทุกคน แล้วก็อิมขอถามเรื่องอ่าจุดเกิดเรื่องสปอนช้าง แล้วก็อ่าเออหลายเรื่องเอออ่าต่อไปนะคะ ทุกคน ตรงนู้น <laughs> อยากจะนำเสนอมากเลยอะตั้งใจสร้างมากเลยนะคะ ทุกคน ตรงนี้นะคะอิมจะทำเป็นฟาร์มพืชผักนั่นเองนะคะ ทุกคนนี่นี่สร้างเองเลยนะคะ จะมีปลูกพวกแครอทแล้วก็มันฝรั่งเออเขาเรียกอะไรอะมันฝรั่งเออน่าจะมันฝรั่งนะ ตรงนี้อิมก็จะทำเป็นแบบกล่องเก็บของ โครงสร้างนี้นะคะ อิมเจอใน YouTube นะคะ อิมเห็นว่ามันสวยดีนะ ทุกคนก็เลยขอก๊อปมาหน่อยละกัน อ่าข้างบนนี้ก็จะเป็นปลูกข้าวนะคะ อิมว่าจะทำเป็นสองหลังนะคะ ทุกคนนี่อิมก็วางแปลนไว้เรียบร้อยนะคะ อีกอันนึงก็เดี๋ยวจะสร้างข้างๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวอิมจะทำคลิปให้ดูเลยแล้วกันนะ น่าจะเป็น อี พี หน้าหรือ อี พี ต่อไปนะคะ ทุกคน เดี๋ยววันนี้นะจะทำเหมืองนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะหาจุดทำเหมืองก่อน เพราะว่าต้องการแร่อย่างมากเลยค่ะ ทุกคน นี่ก็คือตรงนี้นั่นเองนะคะ ทุกคนมันแบบจริงๆแล้วตรงนี้มันเป็นถ้ำแหละ ก็นั่นแหละทุกคนไม่มีอะไรหรอกมันก็เป็นถ้ำปกติอ่าตรงนี้ทุกคนตรงนี้อิมทำเป็นฟาร์ม sugar cane นะคะ ทุกคนนี่หรือฟาร์มอ้อยนั่นเอง ก็เดี๋ยวจะเอาไว้ทำกระดาษนะคะแลกพวกอ่าพ่อค้า เอ็น พี ซี นะคะ ทุกคนหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะใน map นี้นะคะ อิ่มเจอแล้วนะ เจอตรงนู้นอยู่แถวนู้นเลยไม่ไกลมากนะคะ ทุกคนแต่ว่ามันต้องข้ามทะเลไปนิดนึงนั่งเรือไปก็แป๊บเดียวอะเดี๋ยวค่อยพาไปดูแล้วกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวอันดับแรกนะ เราต้องหาที่ขุดเหมืองก่อนนะคะ ทุกคนเราจะขุดตรงไหนดีอะ <laughs> เพิ่งสังเกต <laughs> แพ้มองหน้า เราเจอเจ้าตัวนี้ โอเคทุกคนเราเจอเหล็กแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเหมือนว่าจะเจอเป็นเหมืองเก่าสักอย่างอะก่อนอื่นเดี๋ยวทำเป็นที่เก็บของตรงนี้ก่อนดีกว่าทุกคน แล้วก็โต๊ะครับเอาแล้วไง อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งมานะ อย่าพึ่งมานะ เราคราฟบันไดดีกว่าทุกคนจะได้แบบขึ้นลงเร็วๆอะทางขึ้นแปลกๆไหมใช่เหรอเดี๋ยวค่อยมาแก้แล้วกันทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปสำรวจกันเลยดีกว่านะคะ เขียวๆแหวขึ้นมาไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเรามาตรงนี้ ฟึบ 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 <gasps> ทุกคน emerald หรือเพชรอะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ emerald โถนึกว่าจะเป็นเพชร เสียงซอมบี้ใกล้มากเลยตรงเนี้ย เฮ้ย ตรงนี้ทำไมดูน่ากลัวจังเลย เราค่อยมาสำรวจแล้วกัน ฮัลโหล <gasps> ตกใจหมดเลย นึกว่าจะตกไปที่อื่น เดี๋ยวเราจะกลับบ้านก่อนนะทุกคน จำไม่ได้แล้วว่าทางไหน โอเค ทางนี้จำได้แล้ว ฟึบฟึบ เอ๊ะ ทางนี้มัน <laughs> มันไอ้นี่ถึงกัน ทะลุถึงกัน นี่ไง ทุกคน เราเจอแล้ว บังเอิญจังวะ โอเค เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนะคะ เรามานอนก่อนทุกคน ตอนนี้เป็นเวลากลางวันงั้นเหรอ งั้นเราก็คงต้องตากฝนไปแล้วสินะ อันนี้เป็นเหมืองที่อิ่มก็ขุดไว้ชั่วคราวเหมือนกันนะคะทุกคน มีเพชรเหลืออยู่ประมาณสักสามเม็ดหรือสี่เม็ดไม่แน่ใจนะทุกคน ก็เดี๋ยวจะไป enchant ที่ขุดหิน เออ ถูกแล้วถูกแล้ว เฮ้ย น้องหมา อ้า โชคดีไหมอุ้ย มีเพื่อนชาบูเลยทุกคน ชาบูมีเพื่อนแล้ว เอาตั้งชื่อว่าอะไรดี ไหนทุกคนช่วยกันตั้งนะคะ เดี๋ยวจะดูคอมเมนต์ว่าชื่อไหนเยอะสุด เดี๋ยวจะเอาชื่อนั้นนะทุกคน เดี๋ยวรอตรงนี้นะจ๊ะ อ๋อ ทำไมน่ารักจังเลยอะเอียงคอ <laughs> น่ารัก อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูไปขุดเพชรนี่นะอิมก็ขุดไว้บางส่วนนะทุกคนแต่ว่า <gasps> บอกจริงว่าเพชรหายากมาก นี่ทุกคนตอนนี้มีเพชร อยู่น่าจะสามเม็ดนะหนึ่งสอง สามเม็ดจริงๆด้วย อยากเจอเพชรอีกอ่ะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวอิมจะขุดแร่ก่อนนะคะ เพราะว่าเลเวลตอนนี้ยังไม่พอเราต้องเพิ่มเลเวลก็เป็นขุดทงขุดฐานอะไรก็ว่ากันไป ตรงนี้มันไม่เป็นระเบียบอะทุกคนเดี๋ยวอิมจะทำเหมืองที่ใหม่ให้มันเป็นระเบียบมากกว่าเดิมแล้วกันนะ <gasps> ทุกคน เราเจอเพชรแล้วว้าย ดีใจอ่ะ เพชรเหลือไม่รอดเนี่ย น่าจะประมาณสี่เม็ดห้าเม็ด ตรงนี้ห้าเม็ดทุกคน อ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวอิมจะหาขุดเพิ่มเลเวลก่อนนะ เดี๋ยวขุดอีกนิดหน่อยละกัน ถ้าเกิดเลเวลไม่พอก็เดี๋ยวค่อยขึ้นไปทำฟาร์มทำอะไรข้างบนนะคะทุกคน รอให้เวลถึงสามสิบแล้วเราไป enchant กันทุกคนไป ไปกลับบ้านกัน ฝนยังไม่หยุดตกเลยทุกคนอ๋อฝนตก โอเค รู้สึกว่าตรงที่บ้านชั่วคราวเราตรงนี้มันจะ lag มากเลยนะทุกคน เฮ้ย เสียงอะไรอะนี่มาดูเพื่อนมาเจอเพื่อนนี่แล้ว อ่า ทุกคนอย่าลืมนะคะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ว่าน้องหมาอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะให้อิมตั้งชื่อว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ อิมจะมาบอกชื่อนะว่าสรุปแล้วน้องหมาเราชื่ออะไรนะคะ ตัวหนึ่งชื่อชาบูเอออีกตัวหนึ่งชื่ออะไรดี คอมเมนต์กันได้นะเฮ้ยเดี๋ยวเราทำมานี่เลยทุกคน ที่ขุด pickaxe เออ นี่นะ pickaxe ชาแดม โอเค เดี๋ยวรอเลเวลถึงสามสิบแล้วเรามา enchant กันนะคะทุกคน อ่ะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้อิมก็เลเวลสามสิบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปอัพเวลมาก็คือให้อาหารสัตว์แล้วก็ขุดแร่อะไรอย่างนี้นะคะ นี่ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวอิมนะคะจะ enchant pickaxe ค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้อะไร ตัวนี้มันช่วยอะไรอ่ะอ่ะทุกคนเดี๋ยวอิมจะไปหาข้อมูลเกี่ยวกับพวก enchant ก่อนดีกว่า เพราะว่าเรา enchant แบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะทุกคนอ่ะโอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวจะจบคลิปเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะว่าอยากให้เพื่อนน้องชาบูชื่อว่าอะไรนะคะ ทุกคนแล้วก็อยากให้อิมทำอะไรเกี่ยวกับเกม Minecraft นะคะ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะโอเคค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย